สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิป Yu-Gi-Oh ในวันนี้เนี่ยพอดีมีคนมาถามผมในคลิปล่าสุดอะนะเกี่ยวกับไอ้ตัว Dragon Master Magia ใบเนี่ยเอ่อที่มันกำลังจะเข้า MasterDuel เนี่ยเนาะเขาถามว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวงูเขียวอะไอ้ตัว Verte Anaconda ในการเรียกมันออกมาได้ไหมชีตมันออกมาได้ไหมแบบนั้นนะเนาะอ่าซึ่งการ์ดใบเนี่ยงูเขียวอะมันก็ยังไม่โดนแบนใน format MasterDuel ใช่ปะแต่โดนแบนใน format โอ ซี จี แล้วก็ ccg ไปเรียบร้อยแล้วอ่าคำตอบก็คือทำได้ครับ เราใช้งูเขียวเรียกมาเจียได้ ถ้าเกิดว่าของมันถึงอะนะ อ่า ก็มันต้องการอะไรยังไง มันมีขั้นตอนยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ที่เราต้องการอย่างแรกเนี่ยก็คือตัว Extra Foolish Burial หรือว่าการ์ดที่ไอ้ทำอะไรคล้ายๆกันอะอ่า ที่แบบส่งมอนจาก Extra Deck หนึ่งตัวลงหลุมได้อะเนาะ อ่า มันก็ไอจะส่งไปเนี่ยไอตัว Blue Eye Ultimate อะลงหลุมไปเนาะ เพราะว่าใบเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบในการเรียกมาเจีย อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการก็คือตัวไอ้การ์ดที่ทำหน้าที่คล้ายกับไอ้ Foolish Burial ก็คือตัว Foolish Burial เองหรือว่าตัวไอ้อันเนี้ยเนาะ Beatrice อ่าเมื่อพูดถึง Beatrice เนี่ยมันก็จะไปลิงก์กับไอ้ Fiendsmith Engine เนาะ ซึ่ง Fiendsmith Engine เนี่ยมันก็เป็น Engine ที่ยังไม่เข้า MasterDuel ใช่ปะแต่ไม่เป็นไรในคลิปนี้ก็คือขายไอเดียเฉยๆว่าเออเราสามารถใช้งูเขียวในการเรียกตัวอันนี้ได้นะอ่าก็มาดูกันว่าขั้นตอนเป็นยังไงเนาะไอ้ขั้นแรกก็คือ อันนี้ จ่ายอันนี้ถมตัว Blue Eye Ultimate อ่าแล้วก็ อันเนี้ยเนาะกด Hand Trap ให้หมดก่อน กดให้มันหมดหมดไป จะได้ไม่ต้องมารบกวนเวลาเรารับ combo เนาะ อืมก็ถมตัวอันนี้แล้วก็ เรา ใช้ตัวนี้ normal แล้วมันจะส่งตัว Fiendsmith Card หนึ่งใบลงหลุมได้เนาะแล้วก็ทีนี้เราสามารถจะขึ้นเป็น อันนี้ได้ Fiendsmith Requiem Fiendsmith Requiem ก็ถมเอ้ย special ดิ special ตัว Engraver จากใน deck ได้แล้วก็ตัวอันนี้ เก็บตัว Requiem กลับไป แล้วก็ special ตัวเอง อืมแล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะขึ้นเป็น Sequentia ได้ อืม Sequentia ก็ อันเนี้ยเนาะ เอ่อ special ตัวนี้โดยการเก็บตัวนี้ตัวนี้ กลับเข้าไป แล้ว ตัวเนี้ย ลาไคโมซาเนี่ย ก็จะชุบเนาะ ชุบออกมา ทีนี้เราก็จะขึ้นเป็นเบียทริส พอเราได้เบียทริสแล้วเนี่ย เราก็ถอดไส้เนาะ ถอด overlay แล้วก็ส่งเป็นตัวนี้ไปครับไอ้ Magician of Black Chaos Max หรือว่าถ้าเป็นใน MasterDuel ที่ยังไม่มีใบนี้เนี่ยก็จะส่งเป็น Blue Eye Chaos Max แทนแบบนั้น ก็ส่งไปแล้วก็ทีนี้ทำเป็นงูเขียวเนาะ แบบนี้ครับ เราใบนี้เนาะตกหลุมไปแล้วเก็บหนึ่งใบกลับไปได้ แล้วมันก็จะยิง life ฝั่งเอ่อยิง life point ฝั่งพันสองแล้วทีนี้ เราก็กดงูเขียว เพื่อจะ ทำตัวไอ อันนี้มาเจีย ก็ประมาณนี้ครับ อืมที่ผมใส่ฮอรัสมาด้วยเนี่ยเนาะเพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรอะ แล้วมันเป็น engine ที่มีข้อดีก็คือขึ้นเป็นตัวซอมแบมได้เนาะเอามาโม่หา starter อะไรก็ว่าไปอ่าแต่ก็นั่นแหละครับเราสามารถใช้งูเขียวเรียกมาเจียด้วยวิธีนี้ได้ อืมซึ่งมันก็จะไวกว่าไอ้ท่าที่ใช้ตัวนาเดียเซเวนเนาะอ่าแล้วแบบใช้คู่กับ Ultimate Fusion อะไรแบบนั้นไอ้ตัวท่านั้นก็คือต้องรอให้เข้า turn อีกฝั่งก่อนแล้วค่อยเปิด Ultimate Fusion ถึงจะเรียกมาเจียได้ แต่ว่าท่านี้เนี่ยมันก็คือเอ่อทำใน turn ตัวเองได้เลยแบบนั้น decklist มันก็จะประมาณนี้ครับอืมอย่างที่บอกใส่ตัว Horus Engine มาเพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรละอ่านั่นแหละก็ showcase เฉยๆครับว่าเอองูเขียวมันสามารถจะเรียกมาเจียได้ ส่วนดีไม่ดียังไงก็ตัดสินกันเอาเองครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะอ่าเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ